สวัสดีค่ะเซลแคทค่ะวันนี้นะคะก็มีส่งมอบรถคันใหม่นะคะให้กับคุณลูกค้านะคะที่จังหวัดชัยภูมิค่ะแคทก็จะไปแวะที่สาขาสามแยกปักธงชัยก่อนนะคะเพราะว่ารถจอดอยู่ที่นั่นนะคะแล้วก็ออกไปพร้อมๆกันนะคะซึ่งลูกค้านะคะก็แจ้งมาว่าให้ออกรถนะคะเอาฤกษ์เอาชัยนะคะในเวลา เก้าโมงเก้านาทีโอเคค่ะเซลก็รอเวลานะคะถึง เก้าโมงเก้านาทีนะคะเราก็จะเตรียมตัวนะคะเคลื่อนรถออกตามฤกษ์ของลูกค้านะคะสำหรับฤกษ์เก้าโมงเช้านะคะเป็นฤกษ์ที่ออกจากศูนย์นะคะก็ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะคะดีนะที่ไม่บอกว่า
คะ
เก้าโมงเช้าที่บ้านลูกค้านะคะเราต้องออกแต่เช้าตรู่แน่เลยนะคะวันลูกค้าบอกฤกษ์อะไรที่สะดวกง่ายๆนะคะมันก็จะง่ายไปหมดอันนี้เซลแคทก็เห็นด้วยนะคะโอเคได้เวลาแล้วนะคะ
นี้
เก้าโมงเก้านาทีก็เตรียมตัวเดินทางกันเลยค่ะวันนี้นะคะเราก็จะเดินทางไปที่อำเภอบ้านเข้านะคะจังหวัดชัยภูมิค่ะนี่ก็เก็บบรรยากาศนะคะระหว่างทางนะคะมาให้ชมกันนะคะบรรยากาศค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะอากาศสดชื่นแจ่มใสมากๆเลยค่ะนี่ก็จะเป็นเส้นทางเข้าบ้านของลูกค้านะคะก็ค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะก็มีฟาร์มหมูนะคะมีประมาณหกฟาร์มด้วยกันนะคะไซโลอาหารสัตว์สิบล้อเนี่ยค่ะคันหนึ่งเนี่ยค่ะไม่พอนะคะสำหรับฟาร์มที่มีถึงหกฟาร์มนะคะคันหนึ่งก็จะได้อยู่ที่ประมาณสองฟาร์มนะคะอย่างนี้นะคะลูกค้าต้องเพิ่มรถอีกแน่ๆเลยนะคะค่ะก็นี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะการสร้างรายได้สำหรับท่านไหนที่ทำฟาร์มอยู่สนใจอยากได้รถไซโลอาหารสัตว์นะคะก็ติดต่อเซลแคทเข้ามาได้เลยนะคะโอเคค่ะเราก็มาถึงบ้านของลูกค้าแล้วนะคะโอ้โหบรรยากาศเรียกได้ว่าอบอุ่นมากๆเลยนะคะเซลแคทก็ตกใจนึกว่ามีงานเลี้ยงอะไรที่จริงก็เป็นญาติพี่น้องนะคะมาร่วมแสดงความยินดีกันนะคะลูกค้าก็น่ารักมากๆเลยนะคะก็ต้อนรับเซลล์นะคะเหมือนญาติพี่น้องเลยนะคะเซลล์ก็ปลื้มปริ่มนะคะก็ประทับใจในประเพณีอีสานนะคะเซลแคทก็เป็นคนอีสานเหมือนกันนะคะเห็นประเพณีอะไรประมาณนี้นะคะก็รู้สึกอบอุ่นใจนะคะประเพณีแบบนี้นะคะเราก็ไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วนะคะก็ส่วนมากก็จะเห็นเป็นสมัยใหม่ไปแล้วนะคะรับแบบเรียบง่ายนะคะไม่ค่อยมีพิธีรีตองอะไรมากนักแต่แบบนี้ก็รู้สึกว่า
รถไซ
ได้เห็นบรรยากาศเก่าๆประเพณีเก่าๆของคนอีสานนะคะที่สืบทอดกันมานะคะก็รู้สึกดีนะคะเซลแคทชอบนะคะอะไรที่เป็นแบบ โบร่ำโบราณอะไรประมาณนี้นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเซลแคทก็เก็บบรรยากาศนะคะของการส่งมอบนะคะนอกสถานที่นะคะให้กับ
โอ
ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะลูกค้าท่านไหนนะคะไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดแล้วก็สั่งจองรถกับเซลแคทได้เลยนะคะไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนนะคะเซลแคทก็จะสามารถไปส่งมอบรถให้กับท่านได้ถึงที่เลยนะสนใจรถบรรทุกอีซูซุป้ายแดงนะคะไม่ว่าจะต่อตัวถังเป็นแบบไหนนะคะก็สามารถปรึกษาสอบถามรายละเอียดเซลแคทเข้ามาได้เลยนะคะนี้นะคะก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับหจก.สวัสดิ์ฟาร์มนะคะจังหวัดชัยภูมินะคะขอให้เฮงๆปังๆนะคะธุรกิจรุ่งเรืองขึ้นไปหวังว่าจะได้ให้บริการรถคันที่สองคันที่สามต่อไปแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เซลแคทขอตัวลากันไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
คะ สำหรับวันนี้